ผมเกลียด แผนสอง ผมจะบอกให้ว่าทำไม เพราะมีคนขี้สงสัย จำนวนมาก คนพวกนั้นมักจะพูดว่าไม่ และคุณทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อใดที่คุณเริ่มสงสัยในตัวเอง นั่นอันตรายมากๆ มันเป็นสิ่งที่คุณพูดง่ายๆว่าถ้าแผนของฉันไม่ได้ผลล่ะ ฉันมีแผนสำรองอยู่ ฉันมีแผนสอง นั่นหมายความว่าคุณกำลังเริ่มคิดถึงแผนสองและทุกความคิดที่อยู่ในแผนสอง คุณได้เอาความคิดและพลังงานเหล่านั้นออกจากแผนหนึ่ง มันสำคัญมาก ที่จะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นว่าเราจะไปต่อได้ดีขึ้น ถ้าไม่มีตะข่ายนิรภัย เพราะแผนสองจะกลายเป็นตะข่ายนิรภัย มีคำพูดที่ว่า ถ้าฉันล้มเหลว ฉันก็จะล้มลงและลุกขึ้นมา และยังมีสิ่งอื่นปกป้องฉันอยู่ และนั่นมันไม่ดีเลย เพราะคนเราทำได้ดีกว่า ถ้าเขาไม่มีตาข่ายนิรภัย ผู้คนเล่นกีฬา และสิ่งอื่นๆได้ดีกว่า ถ้าคุณไม่มีแผนสอง ผมจะบอกพวกคุณว่า ผมไม่เคย ไม่เคยมีแผนสอง ผมบอกไว้ว่าผมมีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะเป็นแชมป์กีฬาเพาะกาย ผมสร้างความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะไปอเมริกา ผมมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมที่จะเข้าสู่ธุรกิจการแสดง แล้วก้าวขึ้นเป็นผู้นำ ไม่ว่ายังไงผมจะทำงานของผม ผมจะทำงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ซึ่งมันก็เหมือนกับเรื่องการเมืองและทุกเรื่องในทำนองเดียวกัน สำหรับผมอันตรายมากที่จะมีแผนสอง เพราะคุณกำลังตัดตัวเองออกจากโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง และหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้คนมีแผนสองคือ พวกเขากังวลกับความล้มเหลว ถ้าฉันพลาดล่ะ ฉันจะไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหม อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะมันไม่มีอะไรผิดเลย คุณต้องล้มก่อนเพื่อจะปีนบันไดขึ้นไป ไม่มีใครไม่เคยล้มเหลว ไมเคิลจอร์แดนเคยพูดไว้ในการสัมภาษณ์ว่า ทำไมเขาพูดกันว่าคุณช่างน่าเหลือเชื่อ คุณเป็นนักบาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล แบบว่าพูดเข้าไปสิ เขาตอบว่าคุณพูดถึงแต่ความสำเร็จนะ แล้วเขาก็พูดว่าสำหรับผมการเป็นนักบาสที่ยิ่งใหญ่ ผมพลาดถึง เก้าพัน ครั้ง ตอนที่ผมเล่นบาสในการแข่งขัน เอ็น บี เอ ดังนั้นในระหว่างการแข่งขันที่ประสบความสำเร็จ เขาพลาดถึง เก้าพัน ครั้ง แล้วเขาล้มเหลวไหม ไม่ เขาเป็นนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งตลอดกาลแต่เขาพลาดถึง เก้าพัน ครั้ง คุณเข้าใจไหม พวกเราต่างก็พลาด ในกรณีอื่นคือเมื่อคุณล้มเหลว คุณก็จิตตก คนที่จิตตกคือคนขี้แพ้ และผู้ชนะคือคนที่ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก คุณต้องลุกขึ้นเสมอ นั่นคือ ผู้ชนะ นั่นคือผู้ชนะ ผมล้มเหลวในการเพาะกาย ผมตกรอบในการแข่งขันเพาะกาย ผมล้มเหลวในการยกน้ำหนัก ผมตกรอบในการแข่งขันยกน้ำหนัก ผมเล่นหนังที่มันตกกระป๋องแล้วมันก็แย่ โดนวิจารณ์อย่างเลวร้ายที่สุด เฮ้ย เราเคยล้มเหลว เราต่างก็เคยล้มเหลว แต่ไม่เป็นไร นั่นแหละผมจึงพูดว่า อย่ากังวลกับความล้มเหลว เพราะเมื่อคุณกลัวคุณจะเหมือนถูกแช่แข็ง คุณต้องรู้จักผ่อนคลาย เพราะมันจะทำให้ทำสิ่งต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการชกมวยหรือการทำงานของคุณ ความคิดของคุณ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อคุณผ่อนคลายเท่านั้น จงผ่อนคลาย ล้มเหลวก็ไม่เป็นไร ทุ่มเททุกสิ่งที่มี แสดงฝีมือให้สุดฤทธิ์ ดังนั้นไม่ต้องกลัวที่จะล้มเหลว